แหมเป็นหมอลำแล้วจะมารักษาคนไข้ได้ไงฮะโน่นเป็นลำเต้ยลำซิ่งอยู่ในงานวัดมันน่าจะเหมาะกว่าไหม
มันเป็นฉายา เขาชื่อเป็นลำ ถ้าเรียกเขาว่าหมอเป็นลำเนี่ย น่าเกลียดตาย
จะมีตัวอะไรโผล่มาอีกไหมเนี่ย
และมันผู้นั้นคือ
เจอแล้ว
หมอลำโอสถเทพ
มาเลยที่หลัง
สามสิบปีก่อน มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อเป็นลำ เขาได้ติดตามพ่อของเขาเข้าไปในเขาใหญ่ เพื่อขโมยของป่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป็นลำจึงต้องอาศัยอยู่ในป่าเพียงลำพังจนเติบใหญ่ และจากป่านั่นเองเขาได้วิชาสมุนไพร ไม่ว่าโรคอะไร ร้ายแรงแค่ไหน เขารักษาได้หมด เขาจึงนำวิชาโอสถเทพออกมาทำมาหากินและช่วยเหลือคนยากคนจน จนได้ฉายาว่า หมอลำ
เป็นยาสมุนไพรใช้ยาของผมเนี่ยรับรองฮะเอวคุณจะใช้งานได้ตลอด ลุงคนนั้นเมื่อวานนี้มาติดต่อผมอายุเจ็ดสิบได้ยาของผมไปขวดหนึ่งป่านนี้ยังไม่ออกจากห้องเลยคุณยายตายหรือยังก็ยังไม่รู้
แหมเป็นหมอลำแล้วจะมารักษาคนไข้ได้ไงฮะโน่นเป็นลำเต้ยลำซิ่งอยู่ในงานวัดมันน่าจะเหมาะกว่าไหม
มันเป็นฉายา เขาชื่อเป็นลำ ถ้าเรียกเขาว่าหมอเป็นลำเนี่ย น่าเกลียดตาย
พี่เงาระยับ
หืม
ผมกลัวว่ะ จะให้ไอ้หมอผีนี่มารักษาผมเดี๋ยวตายขึ้นมาทำไงอ่ะ
คุณไม่เชื่อในการรักษาของเขาแล้วก็ เชิญชมได้เลย
แดก
อืม
กูบอกให้แดกไง
อืม
เป็นไง ไง ที่มันขี้แตกเนี่ยมันกินของผิดสำแดง
เฮ้ยจะบ้าหรือไงหมอบ้าหมอบออะไรที่ฝันเด่นมันอ้วกเนี่ยก็เพราะว่ามันเหม็นกลิ่นน้ำลายของแกหรอกอยากฉันจะบอกให้
มันดูถูกคนของผมนะ ไอ้อย่างคุณก็โกหกผมว่าผู้ช่วยของคุณน่ะขี้แตกมานี่